พระเจ้ายังบอกกับภิกษุว่า เธอบวชเข้ามาแล้วเนี่ยใครจะศึกษาหรือไม่ศึกษาก็ตามให้เธอตั้งจิตว่าเธอจะศึกษา ต้องศึกษา
อ๋อ
เพราะว่าในความเป็นสาวกเนี่ย รู้ทำเองไม่ได้นะต้องได้ยินได้ฟังนะ
ค่ะ
และเมื่อเราเนี่ยเข้าไปพบภิกษุผู้คล่องแคล่วในหลักพุทธวจนะทรงธรรมทรงวินัยเนี่ย พระศาสดาก็บอกว่าให้เธอเข้าไปซักไซ้ไล่เลียงสอบถามทวนถามแก่ท่านว่า ข้อความนี้เป็นอย่างไรมีความหมายกี่ใน ด้วยการทำดังนี้เธอย่อมเปิดธรรมที่ถูกปิดไว้ได้ นะย่อมบรรเทาความสงสัยทั้งหลายที่สงสัยในให้คลายลงไปได้
อ๋อ ท่านตรัสมีคำว่าเปิดธรรมที่ถูกปิดเหมือนชื่อช่วงนี้เลย
อ่าฮะใช่
นะคะอ๋อตรัสไว้ตรงนี้เอง
ตัดไว้ตรงนี้
นะคะ
ใช่
ก็แสดงว่าคือควรจะมีการปฏิปุจฉา
ใช่
กัน
ใช่
ทั้งระหว่างพระกับพระกับพระกับฆราวาส
ใช่ใช่
เพื่อเป็นการเปิดธรรมที่ถูกปิด
ใช่แล้วต่างคนต่างบรรลุธรรมได้ด้วยการฟังธรรมก็เป็นเหตุให้บรรลุธรรมได้การแสดงธรรมก็เป็นเหตุให้บรรลุธรรมได้ พระเจ้าบอกภิกษุแสดงธรรมแก่ภิกษุด้วยกัน ภิกษุผู้แสดงธรรมก็สามารถที่จะบรรลุธรรมได้เพราะเกิดความเข้าใจในอรรถในธรรมไปพร้อมๆกันเกิดปิติเกิดความสุขจิตตั้งมั่น บรรลุธรรมได้ ไม่ได้แสดงธรรมแก่ภิกษุแต่แสดงธรรมแก่ฆราวาส ก็เป็นเหตุให้บรรลุธรรมได้ นะ อันนี้ส่งเยอะมากนะ